สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวของที่สาวๆทุกคนใช้กันนะคะ แล้วก็เป็นของที่ เสริมความสวยความน่ารักให้กับสาวๆทุกคนนะคะ สิ่งที่เราจะมารีวิวนี่ก็คือ ลิปนะคะ เป็นลิปของ Baby Bright นะคะ ลิป Baby Bright นะคะ จะมีหลายสีมาก หลายเบอร์มาก เหมาะสำหรับ ทุกเฉดผิวเลยค่ะ วันนี้ที่เราเอามารีวิวนะคะ นั่นก็คือสีที่ 14 เห็นไหมคะ สีที่เรามารีวิวนะคะ เป็นสีชมพูออกแดงๆตุ่นๆนะคะ สีนี้สวยมาก เดี๋ยวเราจะมาลองทาตรงข้อมือดูกันก่อนนะคะ เนื้อสีจะแน่นมากนะคะ นี่นะคะ เนื้อสีแน่นมาก เดี๋ยวเรามาลองทาตรงปากกันดูนะคะ ไม่ว่าจะปากคล้ำก็ใช้ได้นะคะ ลองทาตรงปาก นี่นะคะ เนื้อสีแน่นแล้วก็สีชัดมากเลยนะคะ แนะนำให้ใช้แค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าใช้เยอะเกิน มันจะ อาจจะแดงเกินนะคะ แล้วก็ราคาเหมาะกับ นักเรียนมากเลยค่ะ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ